เอาสวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้อง FC ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 31 ธันวาคม 2568 เป็นมื้อสิ้นปี 68 ได้อพี่น้องเด้อเฮาก็จะมาโชคดีกันนะครับ วันนี้ให้พิมพ์รอตำลาวพ่อเฮฮา 31 ธันวาคม 68 งวดมื้อนี้เป็นงวดที่ 10 หรือว่ามื้อที่ 10แล้วเด้อนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เข้ามา 7-8 งวดแล้วละนะครับ ผม บาดนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องนะครับ พิมพ์รอดูรอดูไลฟ์สด 9 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อพร้อมๆกันนะครับ เข้าไปติดตามไว้นะครับ FC คนใหม่นะครับ ทาง YouTube ก็พ่อเฮฮาพารวย ทางเพจก็เฮฮาพารวย แล้วก็ Facebook อลิชาจานะครับ เมื่อนี้เจอกันนะครับ 9 โมงเช้าเจอกันนะครับ พี่น้องพิมพ์รอตามต่อได้เลยนะครับ ตำลาวมื้อนี้จะผ่านหรือบ่ผ่านนะครับเฮากับมาลุ้นกัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผม ก็ถือว่าก็โอเคอยู่เนาะหลังๆที่มาหันก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะ6 7 8 งวดก็ดีใจกับพี่น้อง FC นะครับ แต่สำหรับมื้อนี้นะครับ จะเป็นยังไงนั่น พี่น้องเฮามาไปพิจารณาพร้อมๆกันว่ามักชอบกะเอาบ่มักบ่ชอบกะ พิจารณาตัวเองนะพี่น้องเด้อเจอกันวันนี้นะครับ 9 โมงเช้า รอดูไลฟ์สดพร้อมๆกันไปเลยพี่น้องครับ